เอาหรือเปล่า
โห
โจ้ไหมเนี่ย
ผมอ่ะยืนหนึ่งยืนตึง
ลองลองของหน่อย
พี่น่าจะหวั่นผมอ่ะ
อะไรหวั่นกลัววะ
ปัง เฮ้ย
ตายแล้วเหรอ
เขาบอก
งงนะ
เม็ดเองนะเมื่อกี้นะ
สองเม็ดเองนะโอ้ตายไวจัง
ตายไวจัง
นี่ ฮะ ไอโจ้นะ
เฮ้ยขอยืนรอ
ไอโจ้นะตั้งแต่มันได้แชมป์โปรลีกมาเนี่ยมันห้าว เดี๋ยวผมจะไปลองหนึ่งหนึ่งกับมันสักหน่อยแต่ตอนนี้มันกำลังหนึ่งกับสาวอยู่ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่าโจ้นะ stream ช่องทางไหนนะครับก็นี่เลยนะครับเพจ ตามภาพที่เห็นเลยนะเนี่ยโจ้นะอีอี
โชว์สไนหน่อยเขาจะไหวหรือ เขาร้องผมโปรอีกแล้วเนี่ย
น่ะ เย็ดขี้เดี๋ยวเขาร้องผมโปรซะด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องจัดหนึ่งหนึ่งกับโจ้นะซะหน่อย
เฮ้ย โดนหัวนะ
ขอซะหน่อย ขอซะหน่อย
เฮ้ย โปรหรือเปล่านะคนดู
เดี๋ยวขอลองซะหน่อย
โปรชัดๆเลยอ่ะ
ว่าตึงจริงหรือเปล่า ว่าตึงจริงหรือเปล่า เดี๋ยวรอตอนเข้าห้องเลยแล้วกันคนโด เดี๋ยวเราไปเจอในห้องเลยแล้วกันเอาหรือเปล่า
โห
โจ้ไหมเนี่ย
ผมอ่ะยืนหนึ่งยืนตึง
เอาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเปลี่ยน เฮ้ย โอ้โหนะพี่ไหวกับผมหรือ
ฮะ ก็ลองดู
พี่ไหวกับผมหรือ
ลองเฉยๆลองก่อนไงลองของอยากลองของ
อ๋อ เฮ้ย
อยากโดนเข้าที่เบ้าหัวอะไรเงี้ยอยากลองเฉยๆ
โอ้โห
ลองลองของหน่อย
พี่น่าจะหวั่นผมอ่ะ
<laughs> ขนาดไอโบ้ชนะไปมันยังไม่เข็ดอ่ะมันอยากจะเอาอีกอ่ะคิดดูดิ
ใช่หรือ
เออไอโบ้ชนะไปมันยังไม่เข็ดอ่ะ
ไอโบไอโบมึงแพ้พี่กายเหรอ
ไม่ใช่มันชนะไปมันยังไม่เข็ด
stream เลยไปย้อนดู stream พี่กายเลย
อ๋อมันชนะไปยังไม่เห็น
อะไรกูก็ชนะมึงกูก็ชนะมึงเจ็ดสามคืนไอโบ้อย่ามาพูด
สามคืนเขาบอกมึงอย่ามาพูดเขาพูดอย่างนี้ พี่น่าจะโดนผมอะผมว่านะ
อ่ะตัวตึงซะด้วยไอตัวนี้เนี่ย
ผมไม่ให้ยิงหัวง่ายๆหรอกพี่ เล่นเหลี่ยมเล่นเชิงอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงไกลเลยเหรือ
เอาไปก่อนเม็ดแรก ไม่โดน
เฮ้ย
ตึงจัดตึงจัด
หัวกูเกือบหลุดเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยโอ้โหโปรเปล่าวะ
โอ้ย
เฮ้ย
วันนี้เรามาอยู่ในเว็บสปินแซดนะครับคนดูเว็บเติมสปินที่ถูกที่สุดในไทยนะครับตอนนี้เว็บมีโปรโมชั่นต้อนรับปิดเทอมคือระบบเช่าลิงก์เติมเงินหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปจะเหลือลิงก์ละสามบาทเองนะครับทุกคนถูกมากๆถ้าเติมแล้วนำไปขายนี่สามารถหาเงินได้เลยนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเว็บสปินนะครับก็ลองทำมันดูได้นะครับถ้าใครอยากได้รายได้เพิ่มนะครับคนดูครับวิธีการเอาลิงก์เชิญเพื่อนอันดับแรกเข้าเกมเลยครับแล้วกดไปที่คำว่าเชิญเพื่อน แล้วกดไปที่คำว่าเชิญเพื่อนสีเขียวครับ ถ้าเป็นในโทรศัพท์เราก็กดส่งหาเพื่อนสักหนึ่งคนแล้วจากนั้นก็เอาลิงก์ไปกรอกในเว็บนะครับ แล้วรอ สิบห้า วินาทีนะทุกคน นี่ครับทุกคนเติมเข้าแล้ว สาม บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครอยากเติมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมนะ ผมขอแนะนำเลยนะครับ เว็บที่ดีที่สุดอย่างนี้หายากนะครับคนดู มีแค่สปินแซดเท่านั้นนะครับ ฝากไว้ด้วย
ตายแล้วเหรอเฮ้ยเม็ดเดียวเองนะเนี่ย
ทำไมเองเล่นบิวอย่างวะไอ้โจ้
คืออะไรพี่เพิ่งจะได้เล่นวันเนี้ยพี่นโมเพิ่งอัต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 โนมัติอัตโน
อ๋อ
มัติให้เล่น
อ๋อ เพิ่งอนุญาต
ใช่ไม่งั้นทะลุแว่นหนักซะด้วย
อ๋อ ทะลุแว่นเลยไม่งั้นยังทะลุแว่นอยู่
ใช่ยังทะลุแว่นอยู่แล้วก็ร่อนซะด้วยคนเนี้ย
สองตัววะ
ปัง เฮ้ย
ตายแล้วเหรอ
เขาบอกว่า
งงนะ เม็ดเดียว
จอไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย
เม็ดเดียวเองตายแล้วเหรอ
ถูกเหรอวะ
ถูกแล้วไง
ใส่ทางนั้นเหรอ
ไอตัวข้างๆอ่ะพูดมากจังวะ
เออ
อยากขายลาบขายลาบอยู่หรือเปล่าตัวนั้นอ่ะ
เออมันขะอันนั้นอยู่เปล่าพี่กายบอกอะ
เออ ขายลาบอยู่เปล่า
แอคอาร์สมาร์ทหมาเขาบอกเนี่ย
เออไออาร์ตสมาร์ทหมากูไม่ได้พูดไอโจ้มึงพูดเอง
มันจะดึงแอคทำไมอะ
มันเหม็นอะไรเนี่ยเหม็นสาบใครใช่ไหม
เหม็นมึงนั่นแหละอาบน้ำมาเปล่าวะ
เหม็นสาบอะไรใครแถวเนี้ย
เอ้ยโดนหัวนะโดนหัวนะ
ตายอ่ะแน่นอนโดนหมดแผนแผนที่กระโปรงกระเป๋าอะไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยเดียวเองนะโบ
ถือว่าต่อให้
โอ้ยเกมไม่ตึงหรือยังไงพี่
เดี๋ยวเกมมันไม่ตึง ตึงอย่างที่คนดูเขาก็
ไม่รู้
ตึงอย่างที่คนดูเขาบอกเลยนะ
ล่ำลือไงคือคนอื่นเขาล่ำลือว่าไอ้โจ้หน้ามันโนหนึ่งโนตึงอยู่ละ
จ้า แต่ว่าแต่ตึงตึงก็ดีแล้วดีกว่าแอคเหมือนใครบางคนข้างๆเองอะ
จริงมันยังมันยังแบบโดนผมอยู่อะ
ไอ้นั่นตึงก็จริงแต่มันแอคไงขี้แอค
ใช่แอคจัดเลย
First blood.
ไม่น่าเอาพกยิงเลยอะ
เอาไปก่อนละกันเม็ด
แตกเลย
เม็ดเดียว
โคตรควายไอ้เหี้ยโง่ชิบหาย
ไม่ โอ้ โห
<laughs> เห็นเขาบอกว่าเองก๊อตสไนหลังจากวินสี่รวมสไนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ไอ้บัส
ได้อยู่แล้วแบบอยากใส่กับพี่กายอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะก็ยังไม่ทำเน็ตกันแบบ
อืม
First blood.
เพราะ กูยังไม่เห็นตัวเขาเลยนะ
ตายเลยเหรอ
ใช่
งง
แต่เกมไม่ตึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มาผมแบบเอาช่ำๆละเมื่อกี้คือกลัวกลัวนั่นไงกลัวเน็ตปิงเลยไม่อยากแบบ
โอเค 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 ได้
บัดหน้าจอ
เป้ง เป้ง
เฮ้ยตึงว่ะตึงว่ะ
เป้ง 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 เป้ง
เฮ้ย เฮ้ย
เป้งฮะ
เดี๋ยวเกมไม่ตึง
อ่าเดี๋ยวไม่ตึงสไนวินไหนดีเนาะ
ผมเอาจริงละ ใช่ วินหน้าแล้วกันตังค์ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค
อ้าว
ฮ่าจะโดนเจ็ดสามเหมือนไอ้คนข้างๆเองหรือเปล่าวะ ไอ้คนข้างๆเองอะไอ้ที่ขายลาบน่ะ
น่าจะแบบ อ๋อเอ๋เนี่ย
โอ้ยไวไม่พอไวไม่พอ ไวไม่พอ
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยทำไมไอ้วอลติดหัว
โอ้โหไอ้เหี้ยตัว โอ้ยตาย
เฮ้ย
เกือบ
เฮ้ย
โอ้โหอะไรวะ เฮ้ย
ไม่เข้า
เฮ้ย
รอฟัง
ไป ไป
เฮ้ยเฮ้ย หัวเต็มเต็มเลยแต่ขึ้นสังหารงง
โอ้โหงง
แตก
สไนหรือเปล่าวินนี้หรือยังไง
ไปผมมา
สไนนะเอากี่กระบอกกระบอกหนึ่งหรือสอง
ได้หมดเลยครับแค่นั้นแน่
โอเค สองงั้นอ่ะสองแล้วกัน
ติด
อุ้ย
ปัง
โดนเหมือนกัน
ยาก
โดนเหมือนกัน
เอาแบบ เอ ดับเบิลยู ยิงหัวอะไรเงี้ยรอลูกขึ้นก่อน เฮ้ขังผม
อะไรขังอะไรขัง
ไหนวะนะ
โอ้ยเกือบแล้วนะ อุ้ย เนี่ยเกมสูสีเกมกลับก็กลายเป็นสูสี หมายตาย
เฮ้ย โอ้สะบัดหน้าจอไม่ทันอะไรอ่ะ กระบอกเดียวดีกว่าผมให้กระบอกเดียว
โอเคกระบอกเดียวเมื่อกี้กูก็เล่นอยู่กระบอกเดียวอีกกระบอกนึงไม่ได้ใช้เลย
ไอ้ปกติจะสับกระบอกเดียวอยู่แล้ว
อ๋อโอเคได้ เอาไปก่อนเม็ดแรก
เฮ้ย
เอาไปก่อนเม็ดแรก
พูด
ไม่พันยาตายนะ
ไอ้ไม่โดน
ใช่เหรอ
ใช่เลือดไม่ลดนะ
ไม่โดนได้ไง เอาไปก่อนเม็ดแรกเม็ดนี้น่าจะโดน
เดี๋ยวอะไรอ่ะทันดิพี่
ฮ่า ปัญญาเลยแล้วกัน
ฟุกก็เปล่าวะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
แม่งคมอย่างตัวเหล็กเฮ้ยเฮ้ยนี่มันสกอร์คุ้นๆเหมือนเพื่อนข้างๆเองเลยโจ้เจ็ดสามเจ็ดสาม
ฉันไอ้ลูกซองละกัน
โอเคได้ลูกลอง
เฮ้ย ไม่ยังไม่ชินไง ถือว่าเล่นแบบอ่อนให้อะไรเงี้ย ยังไม่เต็มร้อยเลย
เอาไปเลยเม็ดนี้ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ช้าไป ช้าไปนะ
โอ้ย ยากกับพี่
อุ้ย
เฮ้ย โอ้ย เม็ดเดียวเลย
ก็ยังดีที่ไม่เจ็บสามเหมือนเพื่อนข้างเอง
<laughs> ถือว่าเยอะกว่ามันละกัน
ถือว่าเยอะกับมันหน่อย
<laughs> ต้องตั้งไอ้บอลนะครับ ไม่งั้นจะโดนโดนส่องทางไกล <laughs> ดีเซลจะโดนส่องทางไกล
<laughs>
อย่างมีการคำนวณของเขาไว้แล้ว นี่เต็มหัว
อุ้ย
นี่ จะไม่จบที่สี่
ไม่ได้ละ ไม่ได้ละอย่างนี้ต้องไม่ได้ละ
<laughs> เราต้องมาตีที่หกอะไรอย่างเงี้ย
อย่าง อย่างนี้ไม่ได้ละอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ
ต้องตีขึ้นมาละกัน หัวเปิด
เอาไปไม่เดียว
แตก โอ้ย
เฮ้ย ไม่เอ๋อจังเลย
วิ่งเข้าซอก นั่งรอ
อุ้ยอ่าตัวอีกแล้ว
เอ้ยเข้าหัวด้วยพี่เข้าหัวด้วย
ตัวอีกแล้ว งง
หัวด้วยนะเมื่อกี้นี้
งงนะ
อันเม็ดแดงคะ เอ้ยวิจะมา
<laughs> รออยู่เมื่อกี้ กะว่าจะต่อยแล้วหน่อย ไม่ได้ เราต้องรอไปด้วย โอ้แม่งแพ้โจ้
ร้อย
ไอ้เอ
จูบปากระยะจูบปากเลยเมื่อกี้เนี่ย
้ย ไม่เกี่ยวนะเมื่อกี้อะโปไอโจ้เล่นโปไอโจ้เปิดโปนะไอโจ้ตอนนี้เอง stream อยู่ที่ไหน
เปิดปุ๊บ
ฮะ stream อยู่ที่เพจชื่ออะไร
เอ็ดโจนะอีอีไง
อ๋อโอเค
นะอีครับ
เออคนดูก็อย่าลืมไปติดตามน้องมันด้วยนะมันขี้โกงผมนะมันขี้โกงผมนะจริงๆแล้ว
ไม่ได้ขี้โกงนะเมื่อกี้คือ
เมื่อกี้กะว่าจะปิดเมื่อกี้กะว่าจะปิดวินแล้วไงแต่แบบเอาแบบว่าให้โจ้มันแบบรอรอออกคลิปหน่อยไงแบบชันลงชนะอะไรเงี้ยใช่เออภูมิใจดิก็ภูมิใจ
อ๋อ
โอเคโจ้ขอบคุณมาก
ว้าย
อย่าลืมไปติดตามน้องมาด้วยนะครับคนดูก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอเคครับ
subscribe ด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะไม่ได้เออจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ยังไงอย่าลืมไปติดตามโจ้นะด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายผมอ่อนให้มันเฉยๆหรอกเมื่อกี้